สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 25 แล้วนะคะ มาเก็บโค้ดเตรียมช้อปปิ้งเที่ยงคืนวันนี้กันค่ะ จะเป็นโค้ดของ Shopee นะคะ นี่ค่ะสำหรับลิงก์หน้าเก็บโค้ดอันนี้ Poyja ใส่เอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ อันนี้จะเป็นโค้ดแบบเติม4เวลาด้วยค่ะ มีรอบเที่ยงคืน เที่ยง 6โมงเย็น แล้วก็3ทุ่มนะคะสำหรับโค้ดที่จะกดเก็บตอนนี้เราจะใช้ได้ตอนเที่ยงคืนนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นโค้ดแบบจำนวนจำกัดนะคะ กดเก็บไว้แล้วเนี่ยเที่ยงคืนต้องรีบใช้นะคะ ใครใช้ก่อนได้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ โค้ดแรกจะเป็นโค้ดส่วนลด 7% ขั้นต่ำ 750 ลดสูงสุด 2,500 บาทนะคะ อันนี้ลดสูงสุดเยอะเลยค่ะ เหมาะสำหรับใช้ซื้อของที่ค่อนข้างมีราคานะคะ ใครที่กำลังเล็งๆจะซื้อเครื่องปรินเตอร์อยู่ โค้ดนี้ก็คุ้มค่ะ กดเก็บไว้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดส่วนลด 10% ขั้นต่ำ 300 ลดสูงสุด 250 ค่ะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับซื้อของที่ราคาไม่แพงมากนะคะ กดเก็บโค้ดเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นโค้ดส่งฟรีค่ะ อันนี้ก็สำคัญมากเลยนะคะ กดเก็บเอาไว้เลยนะคะ นี่ Poyja กดเก็บไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากโค้ดพวกนี้นะคะ ที่ Poyja คิดว่าน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือดีล 25 บาทค่ะ นี่ค่ะ ดีลเด็ด 25 บาทนะคะ จะมี 4 รอบค่ะ มีรอบเที่ยงคืน เที่ยง 6 โมงเย็น แล้วก็ 3 ทุ่มนะคะ จะมีหลายอย่างเลยค่ะ มีเครื่องดูดฝุ่นรองเท้านะคะ อันนี้เราจะต้องเก็บโค้ดก่อนค่ะ ตอน 3 ทุ่มนะคะ 3 ทุ่มก็มาเก็บโค้ดรอไว้เลยค่ะ ตามลิงก์ที่ Poyja ใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แต่ของพวกนี้ค่อนข้างจะหมดเร็วมากๆเลยค่ะ ต้องแย่งกันมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะทดลองลุ้นดูก็ลองกดดูได้นะคะสำหรับวิธีกดนะคะ ตัวของอันนี้จะอยู่ที่หน้า flash sale ค่ะ นี่ค่ะ เลือกไปที่รอบเที่ยงคืนพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ จะมีชิ้นแรกมานะคะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นค่ะ ก็กดเข้าไปนะคะ จากนั้นก็กดหัวใจเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตอนเที่ยงคืนนะคะ หลังจากที่เรากดโค้ดไว้แล้วนะคะ เที่ยงคืนเราก็มากดซื้อได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้โค้ดก็จะลดเหลือ 25 บาทนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับโค้ดของวันที่ 25 ค่ะ Poyja ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของ Poyja เอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ